เมื่อวานนี้เป็นวันพฤหัส พวกเราก็มาที่บ้านสวนกันตอนมืดค่ำแล้ว ประมาณเกือบห้าทุ่มแล้วค่ะ แดนเขาก็จะชาร์จแบตเตอรี่ไว้ตอนกลางคืน แล้วตอนเช้าก็ไปหาพี่ชายกันที่นอกเมืองไกลๆนู่น กลับมาตอนค่ำๆมาถึงก็ตัดหญ้าเลย พวกเราไม่ได้มาที่นี่กันสามอาทิตย์แล้วค่ะ หญ้าขึ้นสูงมาก อันนี้เป็นต้นองุ่นสีเขียวค่ะเพื่อนๆปรุงเอาขี้ม้ากับขี้ไก่โรยเข้าไว้แล้วก็เอาหญ้าทับต้นของเขาเริ่มสูงแล้วก็เขียวมากเลย ปีหน้าแหละคงจะได้กิน ปลูกไว้สองปีแล้วค่ะ แดนตัดหญ้าได้ไปครึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้พักเบรกเอาแบตเตอรี่ไปชาร์จแบตอยู่ นี่ค่ะ
Store det er.
แบล็คเบอร์รี่ของเราลูกใหญ่มากเลย
De er virkelig flotte. Dem her, de er flotte.
อืม
De store.
ดูความดกของเขา เป็นพั่วเป็นพวงเลยปีนี้ปรุงใส่ขี้ม้ากับปุ๋ยออร์แกนิกขี้ไก่ค่ะ ลูกดกมากๆ ลูกใหญ่ด้วย ไม่คิดว่าจะดกขนาดนี้นะปีนี้ ปีที่แล้วนี่ก็ดกมากค่ะ แต่ว่าปรุงไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากปีที่แล้ว โหดูหอยเขาขึ้นมากินวันนี้เนี่ย เวลาผลผลิตออกเป็นช่วงเวลาที่เดน
Og til morgenmaden her.
มีความสุขมากๆ โอ้ได้เยอะเลยค่ะนู่นตรงนู้นอีกลูก ได้กินผลผลิตเยอะดีนะปีนี้
Vi tænker jeg. Nok meget.
ดกมากเลย
Mm. Ja, meget
อืมโอ้ได้เยอะเลยเก็บแป๊บเดียวอ่ะ
Hold da op, hvor er der mange ting. Jeg er imponeret.
อืม Der er masser
Det var også gode gødende her.
af gødning af
Det vil jeg tro. Det må, det må have en stor del af æren for det.
hestepære og ขี้ไก่
Ja. <laughs>
<laughs> มาสวนครั้งนี้ไม่ได้
Og det kan jeg lide, og det kan man lide.
กะว่าจะ มาเก็บผล ไม้นะ มาดูเฉยๆ
Lad.
อ่าเด็ดมาเลยลูกเด็ดมาเลย เก็บได้นานแบบนั้นนะคั่วเอาติดมาด้วย โอ้นาตาลี
<laughs> อะไร
ตู แบล็คเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี
<laughs>
่
Ja.
อ่าเดี๋ยว
Ja. <laughs>
อ่า อืม หวานมากเลยค่ะเพื่อนๆเก็บออกจากต้นใหม่ๆ ดอกกุหลาบที่สวนของเราก็ยังมีออกอยู่ค่ะเพื่อนๆ ดอกใหญ่มากเลย กลิ่นหอมแรงเลยค่ะ มะเขือเทศในเรือนกระจกเรือนเล็กนี่ ลูกเริ่มแดงแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นพันธุ์ที่ปรุงซื้อมาลูกเล็กค่ะ เก็บกันเลยค่ะเพื่อนๆ เด็ดเอาลูกที่เขาสุกไปก่อน เดี๋ยวเราไปเก็บมะเขือเทศในเรือนกระจกใหญ่กันบ้างค่ะเพื่อนๆ ในนี้ยังไม่ค่อยมีลูกสุกเท่าไหร่ค่ะ แต่ดกมากเลยค่ะ มะเขือเทศสีม่วงสุก กิ่งหักแล้วน้องนาตาลี โอ้ยโหเพื่อนๆกิ่งหักค่ะ นี่ มีหกลูก ทำไงดี เอาลวดมัดไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆ เผื่อเขาจะได้กินหักไปแล้ว ดกจัด ลูกใหญ่มากเลย อันนี้ยังไม่สุกค่ะ บางลูกก็สุก บางลูกก็เขียว บางลูกก็ยังไม่ออก ดอกเต็มเลย มะเขือเทศนี่ก็ชอบน้ำนะไม่ค่อยได้มารดน้ำเขา สามอาทิตย์แล้วค่ะ เอาน้ำใส่กล่องโฟมไว้แล้วก็ มีเชือกดูดขึ้นมา ยังมีลูกให้เรากิน นี่เป็นต้นแอปเปิลพันธุ์ Discovery หน้าบ้านของเรา นี่เป็นพื้นดิน ย้อยออกมาแบบนี้เลย ดกมาก ลูกที่โดนแมลงวันทองต่อย เขาก็จะหล่นลงมา ยังไม่ทันสุกเลย ย้อยลงมาติดกับพื้นดินเลย เดี๋ยวปุงจะเก็บเอาไปกินบ้าง ลูกแบบนี้แมลงวันทองเจาะแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ร่วง เดี๋ยวปุงจะเก็บไป ลูกไหนที่เขาถูกแสงพระอาทิตย์เนี่ย เขาจะแดงมากเลย เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นรอยเจาะ กะละมังแตก ลูกเขียวๆก็เต็มไปหมดเลยค่ะ ดูใต้นู้นนะเต็มหมดเลยค่ะ เดี๋ยวปุงจะเก็บแล้วก็เอาไปให้ลูก ฝากพาคิน พาคินก็ชอบกินแอปเปิลค่ะ ยามมีก็มีเยอะจริงๆ โอ้เด็ดง่ายมากเลยนะตาลี นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากเลย เดี๋ยวให้นาตาลีช่วยเก็บผลไม้นี่ค่ะ ลูกพลัมของเรา บางลูกก็เหลืองสุกนกมากินแล้วเนอะข้างบนนู้นนะ บางลูกก็มีสีเป็นเขียวๆอยู่ แต่เราก็จะเก็บไปเกือบให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าเราเอาไปบ่มได้ค่ะ ถ้าปล่อยให้เขาสุกคาต้นเนี่ยหนอนจะมากินเนี่ยลูกห้อยลงมาข้างล่าง เยอะมากค่ะเพื่อนๆ ใบเขาก็เยอะ เนี่ยสุกแล้ว ดีนะพายุไม่เข้านะ ปีที่แล้วไม่เหลือสักลูกเลย แดนเข้าไปเอาที่สอยมา ไม่รู้จะล่วงลงมาให้ในตะกร้าหรือเปล่า ข้างบนนู้นยิ่งเยอะค่ะเพื่อนๆ ต้องขึ้นบนต้นเขา เดี๋ยวจะเก็บไปฝากคนที่อยู่ใกล้ๆบ้านด้วย ช่วยกันเด็ด วันนี้เดวิดไม่มาตัวสูงๆ ใบกับลูกของเขาจะคล้ายๆกันมากเลย
Jeg har et billede fra. Jeg har taget et billede fra.
Godt nok. Det, det, det.
Det er fordi, der er
เห็นลูกเขียวๆแบบนี้อีกสองอาทิตย์ถ้าไม่มานี่ไม่เหลือนะ เน่าหมด ตอนนี้ปุงปีนขึ้นมาบนต้นแล้วค่ะเพื่อนๆ
Nå,
หนักน้อยเดี๋ยวปุงจะค่อยๆเด็ดเอาค่ะ เดี๋ยวปุงจะเก็บไปให้ได้เยอะที่สุดค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าได้เท่าไหร่ อ่ะแดนนะ
Oh.
โอ้ หนักมากเลย
Og jeg har, jeg har, jeg har den.
เพื่อนๆ
Åh, hold da op, mand. Åh, meget meget.
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเก็บชั้นบนนะคะเพื่อนๆ นาตาลีรออยู่ข้างบนแล้วค่ะ เขาปีนจากข้างล่างเนี่ยขึ้นไปข้างบน ให้บันไดปีนขึ้นไป ตอนนี้พวกเราขึ้นมาอยู่บนชั้นบนของบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาเก็บผลไม้นี่ทางด้านบนเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศยามค่ำๆ เวลาใกล้จะสองทุ่มแล้วค่ะ ตะวันยังไม่ตกดินเลย อากาศดีมากค่ะเพื่อนๆ ลมโชย นู่นทะเล มีคลื่นเล็กน้อย ลมไม่แรงมาก เก็บผลไม้กันดีกว่า ขึ้นมาข้างบนเนี่ยสอยง่าย บนนู่นนาตาลีนี่ นี่นี่ค่ะ เอ๊ะ
Hvad?
แต่เนี่ยเนี่ย โอ้ อันนี้ลูกเหลือง
Det
ถูกแสงแดด
der er mange. Hold.
เยอะมากเลยข้างบนนี้ <laughs> เก็บสบายมากเลยค่ะเพื่อนๆ โยนเบาๆลูกเดี๋ยวเละหมด
Det er svært, når man så tager træet med.
ลูกใหญ่มากเลยข้างบนนี้ อะไรขี้นก
ไม่ใช่
นะ
Det er noget øhm, wax.
อ๋อ
Det er sådan noget...
เป็นยางของมันนะ
Øh... Oh.
ลูกเหนียวหรออืม มียาง ออกมา
Det er sådan noget, der bliver til rav.
อืม เยอะกิ่งเนี่ย ข้างบนนี่เยอะกว่าทางทางนู้นอีก นี่ลูกนี่ตรงมือนี่ค่ะเนี่ยสองลูก โอ้เหนียวนะขั้วเนี่ย นี่ข้างล่างนี่ด้วยค่ะ แขนยาวๆดึงเอาเลย
เอออย่างนี้กินไม่
อันนี้ทิ้งไปข้างล่างเอาไว้ทำปุ๋ย นี่ด้วยลูก นู่นอีกลูกนึงนะ เอาถึงไหม
Og her.
เก็บแป๊บเดียวจะเต็มตะกร้าแล้ว มาเก็บลูกพลัมด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ปรุงไปกินลูกพลัมของบ้านเพื่อนนะ เป็นพลัมสีม่วง เนื้อเยอะแล้วก็อร่อยมาก อยากได้มาปลูกเหมือนกันแต่ว่าพื้นที่ของเรามันจะน้อยไป บนนี้ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนื้อของเขาเหลืองอันนี้สุกจัด หวานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ลูกพลัมเนี้ยนะ กินแล้วเป็นยาระบายอย่างดีเลยค่ะ นู่นเครื่องบินตรวจอากาศ อยู่ข้างในลูก เนี่ยเนี่ยน่ะน่ะ นี่ถึงไหมขยับไปอีกฟาดแรงๆ
Den er svær, den der.
ไม่มีแรงอะ
Ej, jeg tror ikke, man kan få ramt den. Den er for langt væk. Åh!
ไป
Dag fødselsdag.
ลงไปข้างล่างกันดีกว่า เดี๋ยวปรุงจะให้เพื่อนๆดูว่าเราเก็บอะไรไปได้บ้างวันนี้ นี่เป็นลูกพลัม ได้กระถางใหญ่เลยค่ะ นี่ก็อีกตะกร้าหนึ่ง จะเป็นแอปเปิล ยังเหลืออีกบนต้นอีกหลายร้อยลูก มะเขือเทศของเรา แบล็คเบอร์รี่ ได้เยอะมากค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นแบล็คเบอร์รี่ที่สวนที่อยู่ใกล้ๆบ้านของเรา แล้วก็เป็นบวบสองลูก แล้วก็มีแตงด้วย อันนี้เราเก็บก่อนที่เราจะมาที่บ้านสวนกัน อันนี้เป็นผลผลิตชุดแรก มีมะเขือเทศแล้วก็ผลไม้ของเรา ที่เก็บที่บ้านสวนในวันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นรอบบ้านเลยค่ะ ที่เราจ้างให้เขามาทาสีให้ ข้างล่างจะเป็นสีดำ บนเป็นสีขาว อันนี้เป็นไม้ค่ะเพื่อนๆเนี่ย ไม้เป็นต้นอะมาทำอะ บ้านสมัยโบราณเนาะ คนทาสีให้
หาย
ทางด้านหน้าเนี่ยเขาก็ทำให้อย่างดีเลยค่ะ ทาสีรอบบ้าน แพงอยู่ค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่ถูกๆ ข้างบนนะสีดำ หน้าจั่วนะ สีที่เห็นขาวๆนะ เป็นไม้ทั้งนั้นนะ เขาก็ทาให้หมดเลย ด้านนี้ก็ทำเรียบร้อยค่ะ ขอบหน้าต่างเขาก็ทาให้สีแดง เป็นบ้านสมัยโบราณค่ะเพื่อนๆ เป็นร้อยปีแล้วมั้งคงว่า ก่อนที่พ่อจะเสียชีวิตก็เจ็ดสิบแล้วอะเมื่อก่อนเนี้ย ตรงเนี้ยไม่มีที่อาบน้ำอะ ปงก็ให้ลุงฝรั่งมาทำให้ เวลาเราเลาะข้างฝาออกเนี่ยค่ะ เราจะเห็นเป็นไม้เป็นเศษอะไรไม่รู้เขามาทามายาไว้ เขาเอามาไว้ข้างในแล้วเขาก็เอาดินมาฉาบ บ้านที่ทำด้วย พวกของสมัยโบราณน่าจะทนทานมาก เวลาพวกเรามาสวนทีเขาก็มาติกาเว ฮาย เขาเช่าบ้านอยู่ไม่ไกลแถวๆเนี้ยค่ะ วันนี้พวกเราไม่ได้นอนที่บ้านสวนกันค่ะเพื่อนๆ ปุงจะขับรถพาลูกแล้วก็แดนกลับบ้านค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย